สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต Copy Trade นะครับ หลังจากที่ผ่านไปอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็มาต่อกัน ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เล้งอันดับหกนะครับ วนอยู่ประมาณนี้แหละ หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ซึ่งก็ต้องรอให้ถ้าจะขึ้นเป็นอันดับต้นๆ ต้องรอให้พวกที่อยู่อันดับต้นๆนะมันตกลงมา <laughs> นะครับ เพราะว่าของผมมันค่อยๆทำกำไรไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเป็น master top อื่นๆเนี่ย ก็จะแบบเหมือนกับใช้ทุนเล็กน้อย น้อย น้อยมากๆ แล้วก็แอบซุ่มพอร์ตไหนที่ทำกำไรได้ดีเล่น all in แล้วมันเกิดถูกทางขึ้นมา เขาก็จะมาเปิดการมองเห็นนะครับ ก็ลองไปสังเกตดูนะครับ บางคนก็อาจจะแค่หนึ่งเดือนกว่าๆอะไรประมาณนี้ ของผมมันประมาณเข้าสู่ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดปีที่แล้วเนาะจนถึงปัจจุบันก็เดือนสิบอ่ะครบหนึ่งปีถ้าสิ้นเดือนนี้จบก็ครบหนึ่งปี เราเข้าไปดูในส่วนของผลงานกันนิดนึง ตอนนี้ก็มีการอัปเกรดนะครับ ขั้นต่ำก็คือสามร้อยดอลลาร์นะครับ หรือไม่ก็ สามพัน สามหมื่น ยู เอส ดี ซึ่ง master ตอนนี้ก็จะมีอยู่สามร้อยดอลลาร์เหมือนกันนะครับ จากหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยนะครับตอนนี้ก็มาดูกันนะครับผลงานนะครับ ผลงานก็ประมาณนี้ ดูเอาเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นพอร์ตของ master นะครับ Total Own Fund นะครับ พอร์ต master จะมีอยู่ด้วยกันสามร้อยดอลลาร์หรือ สามหมื่น ยู เอส ดี ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ สามหมื่น เอ่อ ประมาณ สามพัน กว่าดอลลาร์ สามพันเจ็ดร้อย กว่าดอลลาร์นะครับ ก็ถ้าเทียบกับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ลดลงไปเยอะเลย เพราะว่า เอ่อ ถ้าเดือนที่แล้วจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น นะ หกหมื่น ยู เอส ดี ก็ประมาณ หก เอ่อ หก ไม่ใช่ หกหมื่น หกแสน หกแสน ยู เอส ดี ก็ประมาณ หกพัน ดอลลาร์นะครับ แต่ก็มีการถอนกำไรกันไปหมดแล้วล่ะนะครับ ก็เลยเหลือแต่พวกต้นทุน เหลือแต่ต้นทุน เหลือแต่บางคนเขาก็ออกไปแล้วนะ ก็อาจจะเสียวมั้ง เพราะว่าในระบบนี้มันก็จะเป็นกำไรทั้งหมดแล้วอ่ะ มันก็เล่นเต็มที่เลยครับ ความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของภาพรวมนะครับ จะเห็นว่า หก เดือน อ่ะ overall ไปเลย overall เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะเล็กหน่อยอ่ะ อืม จะเห็นว่ามันก็จะมีช่วงที่แบบพุ่งขึ้นสุด แล้วก็มีการ cut บางทีก็มี cut นะ บางทีก็คือถอนออกนะครับ ก็ จะบอกว่ายังไงอ่ะ ก็คือมันก็มีทั้งจังหวะที่เรา cut แล้วก็จังหวะที่เราถอนนะครับ มันก็จะ curve ลงมา ไม่ได้ปั้นพอร์ตขึ้นไปเรื่อยๆไงนะครับ แล้วก็มีการนะ curve มันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของมันนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงสุดนะครับ ขึ้นมาสูงสุดกลับมาสูงสุด ก็คือสูงกว่ากำไรที่เคยทำมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ นะครับ ส่วน position ต่างๆนะครับ ก็ดูเอานะ อันนี้เดือน อันนี้ถ้าเราดู six month ครับ เราดูที่ close time นะครับ นี่คือเดือนสิบ ก็คือปัจจุบันวันที่สามเมื่อวันที่สามเดือนสิบนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้นะครับถามว่ามี cut ไหมก็มี cut นะทุกคน โดยเฉพาะวันพฤหัส วันพฤหัสรู้สึกว่ากราฟมันจะทุบทองทุบ หลังจากมันขึ้นไป all time high มันก็ทุบลงมา แล้วก็นี่มี cut เห็นว่านี่ครับวันที่สองวันที่สองก็จะเป็นวันพฤหัสเห็นไหม วันพฤหัสมี cut นะครับนะครับ cut ทิ้งไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอร์ตจะ margin เกิด margin call นะครับ ก็ cut ทิ้งไปก่อน เพราะว่ากราฟมันลงไปยังไม่สุดนะครับ ผมวิเคราะห์ดูแล้วว่ามันยังลงไปไม่สุด cut ทิ้งไปก่อนดีกว่า ก็อันนี้ก็ cut กำไรนะ เพราะว่าวันนี้วันนั้นนะมันทำกำไรได้ประมาณ ห้าพัน ยู เอส ดี ก็ cut กำไรทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ไล่เก็บมาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูผลงานกันนะครับ ในพอร์ตเลย ผลงานในพอร์ตนะวันนี้ก็มาดูอ่ะมาดูกันนะครับวันนี้ก็คือพอร์ตหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งเห็นไหมหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกสี่สามหกนะก็คือพอร์ตนี้นะครับพอร์ตนี้นะครับ เป็น master นะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกสี่สามหกนะครับเราไปดูพอร์ตกันนะครับ ภาพรวมตอนนี้ก็กำไรเก็บมาได้ทั้งหมดหกหมื่นกว่านะก็ประมาณหกร้อยเจ็ดสิบนะครับถอนไปหมดแล้วนะครับถอนไปหมดแล้ว แล้วก็ เดือนล่าสุดนะครับ ผมมีการอัปเกรดนะครับว่าจะใช้พอร์ตเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยดอลมาเป็นสามร้อยดอลนะครับ เพราะว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเท่าที่สังเกตนะครับ ช่วงเดือนกันยายนอ๋อดูตรงนี้นะครับเท่าที่สังเกตคือกราฟมันจะมีการ พอมันมีเทมีเทมีเทมีทุบเป็นระยะระยะ มันเป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายอะนะ ถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้ผมก็ master ก็โดน อันนี้ก็ยอมพัดทิ้งไปบางส่วนเหมือนกันนะครับ เนี่ยพอมันทุบลงมา เจ็ดพัน กว่าจุด อันนี้ของวันที่สองทุบลงมาอีก คือก่อนหน้านี้ก็มีไงที่มันทุบแรงๆนะครับ นะ ก็สังเกตว่าเดือนเดือนกันยา เดือนที่เดือนอ่าตุลากันยาใช่ไหมเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยมันจะมีแบบ เนี่ยเห็นนะทุบนะทุบทุบเป็นระยะเลยนะครับ พอทำไฮทุบพอทำไฮทุบพอทำไฮทุบนะครับ ซึ่งอ่าในระบบเทรดอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันจะ run trend แต่มันก็จะมีส่วนเทรนบ้างนะครับอ่าแต่จังหวะที่มันตามเทรนเนี่ย ตามเทรนใหญ่เนี่ย มันกลับกลายเป็นเวลามันทุบมันก็จะมีโดนลากนะครับ สังเกตว่าเดือนกันยาเนี่ยค่อนข้างเยอะก็เลยต้องปรับนะครับ ก็เอากำไรกลับมาใส่สองร้อยดอลให้มันเป็นสามร้อยดอลครับอ๋อคราวนี้เรามาดูในแต่ละเดือนแล้วกันนะครับ ไล่ไปเลย เดือน เดี๋ยวปรับอันนี้ก่อน ดูเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้ว เดือนเก้า เดือนเก้าก็ทำกำไรมาร้อยดอลหรือหนึ่งหมื่นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะไปดูเดือน เดือนแปด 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 เดือนแปดก็ทำกำไรมาได้หนึ่งหมื่นสี่พันก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสองดอลครับ ก็ไปถัวเฉลี่ยไปคำนวณเอาเองนะครับ เพราะว่าเดือนแปดมันจะทุนแค่หนึ่งร้อยดอลนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดมาเป็นสามร้อยนะครับ ต่อไปเดือนเจ็ด เดือนเจ็ด ความเสี่ยงอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ใครจะเข้ามา copy ต้องรับความเสี่ยงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดือนเจ็ด อ่า เดือนเจ็ดได้ หนึ่งหมื่นสองพัน เซน ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ นะครับ อันนี้ก็ทุน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ต่อไปนะครับ เดือนหก อ่า เดือนหก มีประวัติ อ่า ถูก นะ July June เดือนหก อ่า โอเค อันนี้เดือนหก เดือนหก อ่า เดือนหก สามพันกว่า เดือนหกเนี่ย มันยัง ออก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันประมาณ ได้มาประมาณ สามสิบสอง ดอลลาร์เองนะครับ สามพัน กว่านะครับ มันจะไม่ได้เข้าไปดูแลอะไรมันเลยอ่ะ เออ มันปล่อยให้ระบบมันวิ่งของมัน มันจะทำกำไรได้อยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งช่วงพฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ย มันจะอยู่กำไรอยู่ประมาณนี้แหละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับร้อยดอลลาร์นะ แต่พอเดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเจ็ดต่อเก้า ผมมีระบบที่เข้ามาช่วยเสริมมันเพิ่มเติมขึ้นมา มันก็เลยทำกำไรได้ประมาณ เอ่อ เท่าที่ตะกี้ให้เห็นแล้ว มันก็จะทำกำไรได้ประมาณ เอ่อ ถ้าเทียบ คือมันได้ประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เออ เอาง่ายๆ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ นะครับ ก็เยอะขึ้น เนาะ ทีนี้ เอ่อ ถ้าจะดู อันนี้มันไม่สามารถ summary ดูต่ำกว่าเดือนหกได้ละ มัน มันจะเป็น เอ่อ เรามาดู history แล้วกันนะ all history มัน มันมีการ มันมีการบีบอัดข้อมูลอ่ะ อืม เนี่ย เห็นไหม มีการบีบอัดข้อมูลของเดือนห้า ไม่ใช่ของเดือนห้า เมื่อวันสิ้นเดือนห้านะครับ สิ้นเดือน สิ้นเดือนพฤษภาคมวันที่สามสิบ เนี่ย ตัวเลข มันมีการบีบอัดข้อมูล ทั้งหมดเลยตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดเนี่ย มีการเล่นบายไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าห้า หลอต แล้วก็มีการเล่นเซลไป ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง หลอต นะครับ ฝั่งบายทำกำไรไปได้ สาม สามสิบสาม ดอลเนาะ ฝั่ง ไม่ใช่ฝั่งเซลทำกำไรได้ สามสิบสามจุดแปดเก้า ดอลนะครับ ส่วนฝั่งบาย หนึ่งร้อยหกสิบหก ดอล อันนี้คือคือของ ของอันนี้นะครับ นี่คือมัน summary แต่จริงๆแล้วมันเริ่มมาตั้งแต่ เดือนสิบเอ็ดนะครับ เดือนสิบเอ็ดเนี่ยครับร้อยดอลมันจะเริ่มตั้งแต่เอ้ยไม่ใช่เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองพูดผิดนะครับ ก็คือเดือนสิบสองมันมันวันที่สิบสองเอ้ยวันที่สี่เดือนสิบสองก็คือธันวาปีที่แล้วเนี่ยเริ่มต้นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นก็คือสามพันสี่ร้อยสามสิบโอ้โหตอนนั้น rate สูงมาก rate สามสิบสี่จุดสามเจ็ดอ่ะ ปัจจุบัน rate สามสิบสองอ่ะ เออ เงินบาทแข็งมากตอนช่วงนี้นะครับ แล้วก็หลังมันก็บีบมาเรื่อยๆเห็นไหมมันบีบข้อมูล ยังไม่ทันอ่ะมันก็จะขึ้นมาเป็นติดลบ เพราะว่าเราถอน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  คือมันไม่เทรดมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว หรือใครอยากจะดู detail อื่นๆ ก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้มันจะมีลงเอ่อ MyFXBook ในแต่ละเดือนให้อยู่นะครับ ก็มันก็จะเจอแท่งแท่งสถิติอยู่เนาะอันนี้ก็เอามาเกรดกันนะครับอัปเดตกันนะครับ ว่า Copy Trade ยังอยู่นะ ยังไม่ไปไหนส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักมาใน เทเลแกรม ที่ขึ้นหน้าจอ ส่วนใครที่จะเข้าไปในกลุ่มดู Copy Trade มันจะมีกลุ่ม Copy Trade อยู่นะ ซึ่งมีคนเรียกร้องมาอยากให้สร้างกลุ่มเพื่อที่จะได้รู้การวางแผนอะไรต่างๆของ Master นะครับ ก็ผมก็เลยทำกลุ่มขึ้นมาให้ครับ ตามนี้เลย Copy Trade นะครับ by OMG University นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปส่องได้ คุยไม่ได้นะครับ ก็คือไว้กระจายข่าว ก็อันนี้ Master มีการปรับพอร์ตนะครับ ปรับพอร์ต เป็นสามสามหมื่น ยู เอส ดี นะครับ คนที่อยู่ในกลุ่มหรือ follower ที่อยู่ในกลุ่ม ผู้ติดตามที่อยู่ในกลุ่มเขาก็จะทราบนะครับว่าเขาจะบริหารจัดการพอร์ตยังไง จะ copy แบบไหนนะครับ ซึ่งอธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ของเดือนกันยายน กันยายนเนี่ยผลสรุปได้มา สองหมื่นแปดพัน ก็คือ สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับ ช่วงนี้มันจะมีพอร์ต สองหมื่น ดอลลาร์บ้าง มาสเตอร์จะไม่มีการเติมเติมเติมเงินในขณะมีออเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพอร์ตว่างก่อนนะครับ ถึงจะวางแผนว่า เอ๊ะ จะเอ่อเพิ่ม margin หรือลด margin ยังไงครับ แล้วก็ส่วนวิธีการต่างๆ ก็มีอธิบายให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าการ Copy เนี่ยจะมีรูปแบบไหนบ้างนะครับ แล้วแต่ละรูปแบบเราจะบริหารความเสี่ยงยังไงนะครับ ก็จะมีอธิบายให้หมดแล้วก็สามารถเข้าไปได้ หรือจะดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ จะมีตั้งไว้กลุ่มนะครับจอยใน Telegram นะครับ OMG Copy Trade นะครับ ถ้าคลิกตรงนี้มันถ้าถ้าพิมพ์ตรงนี้ในช่อง address เอ่อลิงก์นี้ครับ มันก็จะเข้าไปในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะไต่ขึ้นไปอันดับบนๆได้ไหม ก็คิดว่าอันดับห้าอันนี้น่าจะไม่ยากนะครับ เพราะว่าตรงนี้เหลือไม่เยอะแล้ว เหลือแค่พันเปอร์เซ็นต์ซึ่งการคำนวณพันเปอร์เซ็นต์ตรง overall profit ตรงนี้ผมจะบอกเลยว่าเอ่อมันมันเชื่อถือยากอะระบบมันไม่รู้ว่ามันคำนวณยังไง แต่ว่า ranking ก็โอเค ก็คือมันก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ <coughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าโบรกเกอร์แพลตฟอร์ม copy trade เนี่ย social trade ของเขาเนี่ย มันคำนวณ based on อะไรยังไง มันถึงได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ ทั้งที่จริงๆมันก็ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ <laughs> ทุกคนเข้าใจปะเออ มันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้อืม ในแต่ละคนนะมันก็คือต้องทุกคนนั่นแหละนะครับ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็เข้าทักมาที่ Telegram Telegram OMG University นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยววัน ก็จะเริ่มดูกันนะครับ ว่าวันเดือนตุลา เดือนตุลา มันจะยังอยู่ไหม ก็ต้องมาดูว่าเดือนตุลามันจะยังอยู่ตะกี้ผมพูดผิดนะ มันเริ่มเดือนสิบสองปีที่แล้วใช่ไหม สิบสองปีที่แล้ว อันนี้เดือนสิบก็ยังขาดอีกหนึ่งเดือนจะครบหนึ่งปีถามว่าหนึ่งปีคุ้มไหม ตอนนี้ถ้า ถ้าแตกสมมุตินะ สมมุติว่าถ้ามันแตกเนี่ย มันก็กำไรมันก็จะหดลงไปสามหมื่นใช่ป่ะครับสามหมื่นจากหกหมื่นเจ็ดมันก็เหลือสามหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดหนึ่งปีกำไรสองเท่าก็โอเค อืมนะครับก็จะพยายาม จะพยายามดูแลมันดีๆ มันเสียวหลายทีแล้วอ่ะแบบตอนที่มันลาก เนี่ย ตอนที่มันทุบอ่ะ เสียวหลายรอบมาก เดือนกันยาเป็นอะไรที่โคตรเสียวเลย กันยา สิงหายังไม่เท่าไหร่ กันยานี่บ่อยเหลือเกิน เพราะว่าช่วงเดือนกันยามีการเทเทขายหลังจากมัน all time high all time high แล้วก็เท all time high คือมัน all time high แล้วมันเทอะทุกคนนึกออกว่ามันก็เลยต้องเฝ้าระวังช่วง all time high อ่าพอ all time high ปุ๊บ มันก็ยัง buy ไปเรื่อยๆนะ มันก็ชนะมาเรื่อยๆ แต่พอถึงจุดๆหนึ่งมันทุบเห็นไหมเออ แล้วมันทุบมาก็ buy ของมันต่อไปนะ all time high อีก อ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้มันเบาๆนะ แต่ถ้าตรงเนี้ยทุบหนักอีก บางทีก็ปวดหัวเหมือนกันแหละ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยอะไรไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามแล้วกัน สวัสดีครับ